Hello Hello ไลฟ์แล้วจ้า สวัสดีครับ
เสียงไลฟ์มันตั้งไว้แล้ว
น้องจิจอจะอิวมารัก เอ้ย มาไลฟ์แล้วค่ะ
นี่
นี่จอจะอิวมารัก เอ้ย มาไลฟ์แล้วค่ะ
คุณลืมไปแล้วว่าใครเคยแก้ตัวเองแก้พูดเล่ย
นี สวัสดีค่ะทุกคน แอบกินไอศติม
แต่เราคิดว่าเขา หืม
ไอศติม กินไอศติม
ไอติม ยัมมี่มากครับคือผอมกี่โมงอะ
อร่อยมาก
พูดอะไรวะ เขาบอกว่าขึ้นแอดมินไปนะพี่บอกว่าเข้ามาเลยไม่ค่อยอยากพูดเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่มาแอดมินก็ไม่อยากพูด
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูไม่ late นะ หนูมาก่อนเวลา ใครว่าหนูขออนุญาตโกรธ
ตั้งไว้กี่โมง
สี่ทุ่มสิบห้า
นี่
นี่ แมวมาไลฟ์แมว ใครว่าหน้าหนูไม่ตรงปก งง ใครบอกว่านี่คือหนู ไม่นะ มันก็คือหนูนะทุกคน แต่แค่ไม่เหมือนไปหน่อย เราซื้อจิว ไม่ค่อยได้มี กับหนูจิวเลยว่าจะดูบ่อยๆครับ ได้ครับ กินติมเบอร์ใช่แล้ว ไอศติม ทุกคนแบบที่บ้านหนูอะถ้าแบบคุณย่าอย่างเงี้ย เวลาเรียกไอศติมแบบไอศติมอย่างเงี้ย แบบ ไม้ฟาด ช็อกโกแลต ไม่ช็อกโกแลต คริสต์มาส อย่างเงี้ย ที่บ้านชอบพูดคำแบบเนี้ย
อิ่ม
จิวสวยกับปกเยอะเลยครับ นี่ รูปกีฬาสีแมวส้มน่ารักมาก แต่ว่ามีคนบอกว่าไม่เหมือนหนูเลยอะ
อะไรยัง
你是什么？怎么说呢？
รู้สึกชื่ออะไรไม่รู้กัน
冰淇淋吗？可以叫冰淇淋吗？สวัสดีครับผมหนูซ้อมเสร็จแล้วหรอ รูปงานจิวน่ารักมากเลย ซ้อมเสร็จแล้วครับ
หวาน
ขอบคุณครับ แต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนหนูเลยอะ แต่คล้ายๆอยู่มันคือร่างเดิมไง ร่างโคน AE น้องจิวไง คนบันได คนใสนี่ คิดถึงจังเลย หัวใจอยู่ครึ่ง หัวใจอยู่กทมหรือเชียงใหม่คะ สวัสดีแมวจ้มสวัสดีครับ ตัวจริงสวยกว่าครับ นี่ ถูก พูดถูกใจใช่เลย สีส้มทั้งใจเลยครับ สีส้มทั้งใจพักที่จะล้อมครับ
รู้สึกว่าแบบพยายามลงแต่ว่ามันก็รู้สึกแบบแค่ไม่มีรูปลงก็พยายามหารูปลง
冰淇淋
แค่รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้
对了，我是冰淇淋。อุ้ยทุกคนหนูเห็นมีวง เห็นอันนั้นป่ะที่แบบมีใครก็ไม่รู้แบบที่เขาเป็น48ป่ะ แล้วเขาแบบว่าที่เขาดูไลฟ์
อ๋อที่ดูแบบมีเป็นภาษาจีน
ใช่แล้วมีแบบมีหน้าฉันคนนั้นเขาคือใครอ่ะ ทุกคนรู้ป่ะ I think you are enjoy ice cream right now. Yes, I'm
ไทย
really enjoy
TPE ป่ะ มันมี TPE ด้วย
ice cream. Sorbet maybe.
คื สึกเหมือนอ่านว่าเขามาจากไทเป
ใช่ใช่เหมือนเขามาจาก48เหมือนกันป่ะแล้วเขาก็
อ๋อ AKB ทีม PP ป่ะ
อ๋อทีมไทเป
เออ
เขาดูรูปหนูใช่ไหมเขาชื่ออะไรอยากทักทาย
ไม่รู้จำชื่อ
นี่ฮาว你可以跟我聊天เขาพูดจีนได้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
สวัสดีนัทยาครับสวัสดีครับ แล้วครับจังหวะกำลังปะจังหวะกำลังปะคะใช่ หนูน่าจะพูดจีนนะเหล่าซือไตภาษาใครมาไลฟ์หนูนะคะจะ trilinguals ไม่ใช่ bilinguals นะคะ อ๋อไม่อยู่48หลักเหรอ โอเค หนูนึกว่าเขาอยู่48แต่เขาแบบมาดูไลฟ์ เอาเหรอมันนับไม่นับ48
ไวเกิน
อยากเจอแมวส้มครับอยากเจอเหมือนกันครับ รักแมวส้ม แมวส้มกวนจริงเหรอมีคนจะรู้ว่ากวนแล้วก็ลูบเท้ามา
นี่
คือกวนกวนอะไรเอ่ย
แกเป็นกาฟิลหน้าเหมือนกาฟิล
กวน แล้วต้องกวนกวนเท้า
ไอจิวหน้าเหมือนกาฟิลเลยทุกคน
จริงเหรอ
เออแฟนถ่ายรูปอะ
เป็นแมวส้มซะด้วย
ตอนในเด็กฉันชื่อกาฟิลไงรู้ปะ
ดูดิ ไม่เหมือนยังไงเอาปากกามาวง
ตอนเด็กฉันชื่อกาฟิลนะ แล้วฉันก็แล้วยายฉันก็เปลี่ยนเป็นกาจิวแล้วก็ย้ายมามีคนแนะนำให้มาเรียนภาษากับเราซื้อโอเคสอนภาษาหลักเลยเริ่ม
อ๋อเออใช่กันจิว
อืม
คือ ช่องนะคะเนี่ยต้องบอกเลยแมวส้มคนไหนน่ารักสุดนี่แมวส้มน่ารักทันทีนะคะ ช่องนะคะ Channel คือ มีคนโอน Super Thanks ให้กับมุกสีเหลือง yellow ของหนูแล้วนะคะทุกคนทุกคนไปใส่ Super Thanks หรือยัง ทุกคนบอกว่าไอจิวถ่ายเงินอีกแล้ว
ไอจิวหรือไอโจนเอาไหม
ไอจิวไอโจน ไอจิวหรือไอโจน มีหวีกี่สีอะโหมีหลายอันเลย ที่เป็นหวีแบบตาๆอย่างเงี้ย I love หวีนะคะพี่สาวไม่น้อง我问你喜欢不喜欢อะไรนะ เขาชื่ออะไรอะอ่านไม่ออก不会读อะ不会读什
ไอ้
ต้อง用 translate ต้อง用翻译
เทียม
คือคำว่าอะไรนะทุกคนหนูลืมไปแล้วอะ หนูไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคน บางคำก็อ่านว่าอะไรวะ อะไรเชิญนะเหมือนจะแบบอะไรรถอะไรสักอย่างเหรอหรือว่าอะไร
รู้สึกว่ามันยาก
You are so cute as a cat that I sure really do I look like cat? The orange cat?
เหมือนเวลามันกดดันให้เราต้องทำ
Do I look like Garfield? แวะมาทักทายแมวส้มกาจิวสวัสดีค่ะ
เยอะ
ทักทาย
แบบว่ามันเอ๊ะทำไงดี
จอมโจรปล้นใจ กินทำไมกินไอติมโชว์เพราะไม่จะรีวิวเรื่อง showcase ว่าหนูลืมเนื้อก็รีวิวไปแล้วว่าสนุก พี่แนวขอบคุณพี่แนวที่เป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมา
ห้อง
ก็คือที่หนูกระจิบก็คือหวยงวดนี้ถูกมาแบ่งด้วยแค่นั้นแหละ 跑车摄影 Supercar Sporting 跑车摄影
คือจบเลยทุกอย่าง
Supercar Sporting
ไม่ใช่
我喜欢吗？
เป็นแบบถ้าโดนอะ
不太懂的意思 คือชอบรถสปอร์ตหรอหรืออะไร มิดด้วยแฮร์ทูน แนวเคาน์เตอร์มากใช่แล้วเนี่ย
อร่อย
แล้วก็ขอบคุณโหวต365นะคะทุกคนที่โหวตให้หนู
ไม่ฟัง
หนูดีใจมาก ไม่เคยรู้สึกว่า มันจะมีชื่อหนูเลยอะไรแบบนี้
เราก็แบบเป็นเรา
ขอบคุณนะคะถ้าแบบถ้าใครเหลือก็ฝากโหวตให้หนูได้นะแล้วก็มีเพื่อนๆเจน5ด้วยนะ พาพวกเราไปเล่น MV กัน
ไม่จริง
ไปเล่น MV อย่างเดียวไม่ร้อง งอเล่น member ไม่หลายใจค่ะแต่ดูคนที่ดูค่อนข้างหลายใจนะ จบ กิจกรรมโหวตของบ้านสนุกมากงับนี่ บ้านหนู โหวตน่ารักปะเล่นเกม มีคนชอบขนมกระดาษกิจกรรมบ้านครับนี่ดีเลยครับ อุ๊ยเห็นแบรนด์ปะ <laughs> I'm sorry สังคม หัวเธอตลอดไป ถ้ารู้ว่าโตมาจะจีจะเตเด็กจะตั้งใจเรียนภาษาจีนมากกว่านี้ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้หนูก็ตั้งใจสอนให้ได้ แต่ตู้ชอบแก้คำฟองฟอง ถ้าโหวตจิวซี่ไม่โหวตจิวจะโหวตใครได้ กิจอย่างหนู น่ารักมากเล่นกันเยอะๆนะคะ รักน้องจิวคนเดียวครับนี่ น้องจิวแมวดำผีเสื้อนี่อีโมจิ3อัน แต่รักคนเดียว <laughs> เก่งเกินแก ได้เล่นนะ <laughs> เหมาะกับพี่จิวเล่นชอบทำอะไรแปลกๆครับ ไม่เห็นปิ้งชีหลิงธรรมดาไม่เห็นไม่เห็น โอเคโอเคไม่มีใครเห็นเก่งมาก เขาบอกว่าแฟนคลับจำนวนที่ชอบเลยจิวเจ้าชู้ไหมครับ ไม่เจ้าชู้อาหลีทำอะไรอาหลีนั่งสวยๆ我相信呢应该很喜欢的对这个我很喜欢的喜欢什么呢？冰淇淋吗？ หลายใจตามจิวเลยแหละนี่ปกหนังสือดีมากครับนี่ ตั้งแต่มี BNK ก็ชอบชื่อก็ชอบจิวคนเดียวแต่หัวใจน้ำเงิน <laughs> รักตัวเจตัวเดียวครับแต่เจหลายคนนี่เห็นแต่จิวนี่ ล้อเล่นแรงอยู่นะ <laughs> เห็นจิวคนเดียวค่ะ你喜欢猫吗？但是我喜欢你。 No What 喜欢你 Yes 我也喜欢猫也喜欢你ด้วย ลืมภาษาจีนหมดสิ้นละ อาหลีนั่งสวยๆไม่นั่งก็สวยครับนี่ถูก ไม่เห็นไม่เห็น ลมพัดมาดูน้องจิวเฉยๆครับ ไม่เคยหลายใจ โอเคครับกทมเชียงใหม่พี่ไม่ได้นั่งเชียร์สีส้มแต่เชียร์แต่สีส้มหนูแล้วน้อยอ่ะ ไปเอาสีส้มไปแปะบ้างได้ไหมคะ แต่ให้หนูอยู่ในใจก็โอเค มาทันไหมทันครับ เชื่อ我是问你喜欢不喜欢？对对，跑车摄影是什么呢？我不太懂泰语的意思，我应该要可以用英文吗？ชื่อนาว喜欢不喜欢อืม งง เป็นคนดีใจที่ได้เจอแต่ไว้เมื่ออุ้ยหนูยังไม่ได้เจอแบบตั้งใจแบบอุ้ยขอบคุณคาทานะคะ
คำถามของไหม
จากพี่โบ๊ท ไม่มีพอปอะ ขอบคุณคาทาค่ะ คำว่ารักมันรู้สึกแบบนี้ ขอบคุณคาทานะคะ
ไม่รู้จะ
ทำไมไฮบายคอนถึงยืนข้างกันนะครับนัดกันเราเล่นค่ะมันเป็นความบังเอิญที่ตั้งใจ โอ้ทุกคนอ่านไม่ทันเราแป๊บนึงคาถามาพร็อพหนีไปไหนแล้วคาถาเป็นเกลียวคาถาเป็นเกลียวมาแล้วโอ้ยมีด่วนจริงขอยืมพร็อพหน่อยดิเพื่อนคือพี่เขาน้อยใจ จบแล้วเพื่อนหนูเหนื่อยละต่อไปอันต่อไปเท่านั้นถึงจะทำใหม่
คือส่งลำบากทุกคนตรงนี้นะ
เพราะอย่างนี้นะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ทำให้เพื่อนหนูลำบากที่สุด ในวงนี้ <laughs> เอาเรื่อง ไหนส่งอาหมวยให้อาหลียังคะ
มาค่ะ <coughs> ฝากให้น้องจิวก็ได้นะคะได้ใช้งานเครื่องนี้แล้ว
<laughs> ปาให้จิวก็ได้นะอาหมวยของอาหลี เดี๋ยวจะเรียกอาหลีหนูมีเบบบูด้วยนะที่อยู่ตรงนี้ปลาเบบบู
รู้ไหมคะว่าไข่มุกกับหนูอะ decorate สร้างสรรค์มันขึ้นมาเองเขาใช้ไฟล์ของเราเลย
จริง
นี่
ตัดภาพมาที่ฉันวาดรูปเอาแบบเด็กน้อยอนุบาลหนึ่ง แล้วเขาก็
คือส่งคนแรกอะอันเนี้ยคือแบบจำได้เลยว่าเมนคนแรกใช่ไหม
เออใช่ส่งคนแรกเลย ต้องเลี้ยงข้าวอาหลีแล้วไหนพี่กระปุกครับเอ็นดูความอะไรนะ ต้องทำยังไงให้จิวไว้ใจ แล้วพี่กระปุกไหนไหนทำให้ไว้ใจอาหลีหล่อจัดนี่ทีมงานคุณภาพ มาครั้งแรกเลยอาจิว นี่ อะไรตั้น黄丽珠什么谁的名字
จู is my name
เพลงเหรอ
yeah
หวางลี่จู หวางลี่จูเซินจูเดอจู
สวยปะชื่อดูสวยปะ
สวย
นางเอกมาก
ลี่จูคือสวยสวยมาก แบบไข่มุกเลยจนมาจากคำว่าเจินจูป่ะแบบหมายถึงว่าแบบ
นี่ แล้วมันแปลว่าไข่มุกไง
คนจีนนะชอบตั้งชื่อเออนั่นแหละเออแล้วอุ้ยกู
จริงๆคือชื่อเดียวกันนะเพื่อน
อุ้ยพูดกู
shipper ปะ
ฉันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
กี่โมง หนูรู้ภาษาหนูแบบอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ไตเติ้ลขอบคุณหน่อยค่ะ
เบิกตัว
แปลก
อุ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะไปแล้วเก็บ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 
เหมือนนี่เลยอ่ะชิงช้าสวรรค์
รายการปะฮอปมาแล้วนี่ขอบคุณค่ะ นี่เลิศ ขอบคุณนะคะพี่ใจจู โดนแซวเรื่องตัวเจทนไม่ไหวใช่ปะ หนูตลกกว่าวันนั้นคือแบบ ไม่ได้มีใครพูดอะไร อยู่กันอยู่อย่างเงี้ยเอ็นดูพ็อปมาเร็วๆพ็อปมาเร็วพ็อปนี่ เอ็นดูพ็อปอะอยากเห็นพ็อปบ่อยๆไหมคะอย่าเอาพ็อปมานั่งข้างหนูไหมคะป้าอาหมวยมาเลยค่ะ
โอ
รีถ่ายปะ
้
กินไอติมครับ ไม่คุ้มเลยมาแป๊บเดียวนี่ก็มาหลายคาถาก็มาหลายรอบไง ฉันจะมีอาชีพ
อันเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะชั่วโมงนึงพี่ปามา 10 อันนะหนู
ฉัน <laughs>
แกว่ง
นี่อาลีพูดแล้วถ้าปามา10 อันจันยืนแกว่งอยู่10 ชั่วโมง พี่นนท์บอกว่าอาลีสองคาถาละ <laughs> อาลีสองคาถาละ จุบอาลีแล้ว <laughs> อาลีจะอ้วกแล้ว
หยอกหยอกรักกันรักกัน
รักกันกี่โมง ขอบกล้ามใหญ่มากอย่างมะม่วง mango
อ้วนรอ
เอางี้นะ ถ้าเป็น spy เลิกเล่นมุกได้แล้วเลิกทำอะไรที่มันแบบจะต้องพูดต่อขอแบบมีโฟกัสสมาธิกับการเป็น spy
นี่คือข้อเสียของการเป็นคนหัวไวคือ
ใช่คือ
หัวไวเกินปากยังไม่ทัน
หัวไวเกินแล้วประเด็นคือพี่เจ้าเข็มทักมารอบ final แล้วเอาไงดีพี่เจ้าเข็มทักมาว่ารอบ final แล้วเอาไงดีหนูแบบ หนูทำไง อาหลีหอมกี่คาถา อาหลีบอก10
หยอกหยอกพี่อยากได้เท่าไหร่ต่อรองกันได้
ประมูลต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้
ให้อาหลีจุบกลับสินี่
ฮะอะไรนะ
หมายถึงว่าให้อาหลีหอมอ่ะกี่คาถา อย่างหวงเซ่อ yellow มางานกันตัวผังนี่ ยกระปุกของรุ่น5จริงไหม
ชอบทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
จบ อุ๊ยจริง
ชมรัก
ถ้าพี่ก็อยากเห็นไข่มุกนะคะน้องปลามาหนึ่งไข่ทานะคะ ไข่มุกจะมานั่งข้างๆหนูนะคะ
จุ๊บไข่มุก
นะคะอะไรนะ
จุ๊บไข่มุกสอง
จุ๊บไข่ มุกสองกระทาจะบ้าตาย เลิศพร้อมค่ะหนูพร้อมไข่มุกล้างแก้มไปเลย เดี๋ยวพี่ไป สวัสดีครับ ใช่ yellow ต้องแก้ม yellow เยอะไรนะ เนียนปะฮ่าฮ่านั่งนานไหมนั่งนานไหม
จะไปแล้วพี่
เดี๋ยวหนูจะไม่ไลแล้วไงอ่ะนั่งให้นั่งกอดหนูนั่งกอดสัก5 วิ ให้ไข่มุกมาไหล ใช่难道你忘了阿里是黄丽珠吗？我不是忘，但是我不知道，可是我不知道他的中文名字叫อะไรนะ黄丽珠只知道李珠啊，只知道泰แบบ泰文อะ <laughs> สวัสดีครับทันไหมทันครับ ล้างแก้มรอไว้เลยมิตรแท้ประกันใครนี่คาถาเบ็ดเกี่ยวทุกคนติดใจอดี คาถาเบ็ดเกี่ยว หนูเพิ่งซ้อมเสร็จทุกคนเกิดแก่เจ็บเต้น อาหลีอยู่ครับ คิดถึงแล้วอยากเจอพรุ่งนี้เลยมาเลยมาเลย หยุดหวีผมกี่คาถาครับยากอ่ะ
จริง
ยากอ่ะอุ๊ย
ทุกคนพอตัดหน้ามาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
จริงยากทุกคน
อยู่ไม่ได้
ทุกคนต้องลองไว้ผมยาวดูนะแล้วทุกคนจะเข้าใจ
ต้องคิดว่าทุกคนเข้ามาหาแกในเลนจับมือแล้วก็ผมยาว
ไม่สมมติเล่น <laughs> เล่นจับมือ มีแต่สาวๆเมลัน คือให้อยู่แบบนี่รู้สึกว่านี่ต้องมีหวีตลอดเวลาพี่รู้สึกนี่เป็นลาพันเซล
คุมจริง
ทุกคนคือหัวหนูอะมีหน้ามาแล้วหนูไม่ชอบอะหนูก็เลยแบบต้องแบบหวีตลอดเวลาคิดถึงอาลีจังครับอาลีเป็นคนบอกคิดถึงอะ นี่ส่งจุ๊บไปเลยไปแล้วเหรอ
ไปละ
บ๊ายบายนะ
บายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุบุ โอเคครับพี่ จริงๆอาลีไปแล้วทุกคน Super Car Sporting you mean พี่แนวเหรอ วีทั้งไลฟ์ใช่วีทั้งไลฟ์ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปแล้วเหมือนกันครับทุกคนมาแอบไลฟ์มาเมาแป๊บนึง มาแอบเมา อุ้ยพ็อปหายและอาลีใส่เสื้อโชกัมหนูจะอยู่ไหมอยู่ในใจพี่ได้ไหมได้ค่ะขอเข้าไปอยู่ในใจเธอ อุ้ยยากมาก你的外国人的风格前面的我不会读了，现在我的汉语退步了，你知道吗？因为我还没学习呢，很多，เฮ้ย几个月呢？还没复习复习，所以忘记了。有一些词不会读。อุ้ยขอบคุณค่ะจิ้งจกนิ้งหน่งของน้องนานา ขอพบเลยค่ะ ไข่มุกตอนนี้ไข่มุกเหลือเป็นพ็อปให้หนูอยู่คนเดียวละขอบคุณไข่มุกนะคะเพื่อน ก็นี่ไง เขาแบบรักจิ้งจกเขาไม่ค่อยรักคาถาหนูแหละเดี๋ยวนี้ What sport are you good at? พี่เหล่าชื่อ so cute. I think I would like if I have to choose one pick up อุ้ยขอบคุณค่ะขันน้ำมนต์ <laughs> ทำอะไร ขอบคุณพี่จิวแลบิวตี้แล้วก็พี่หมอมเอะนะคะ เอ๊ะโห ขอบคุณของขวัญทุกอันนะคะ I have to choose swimming, table tennis because I think I'm good at swimming. อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนไข่มุกเหนื่อยแล้ว
อันนี้คือแกล้งหรือเปล่า
อันนี้เมื่อกี้ขอบคุณนะจืดนะคะขอบคุณพี่จืดอาหมวยไปแล้วว่าน้อยอ่ะเพียบเลยเธอ พิมพ์รักเพื่อนครับเพียบเลยเธอ มาครบรุ่น5เลยปะอุ๊ยแบบบูอยู่ไหนแบบบูมาเร็วปามา เจ้าของอยู่นี่ คนเด็กเขาเด็กอยู่นี่
โซโซ
เหมือนได้เรียนฝึกภาษาจีนแล้วดอมนี้น่ากลัวมากนั่นแหละ Table tennis swimming ประมาณนั้น ใช่ like that. Do I look like a sport girl <laughs> or not? มาให้หมดทั้งรุ่นแอดอุ้ยพี่น็อตมาแบบบูมา
รัก
ขอบคุณค่ะพี่น็อตจะสั่งเบบบูไข่หมูบอกกระโดดกระโดด10 รอบไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวฉันไปพร้อมให้เองก็ได้ มันจะไม่ต้องกระโดด ทุกคนต้องเห็นสภาพไข่มุกกระโดดออกมาจะบ้าอัดใครอัดไว้ไหมครับ จะครบรุ่นละไหนไหนจะทำแบบทำตำนานไปให้ครบทุกอันในรุ่นดีอันนะในของมิยาเอ้ยน้ำมนต์มาแล้วจะน้ำมนต์ใครไปมาแล้วนะอาหลี จิว น้ำมนต์ไข่มุก นานา พี่นีน พี่แนวนีย่า
พี่พาว
พี่พาวน้องเมย์ เก็ต
เดีย
อะใครอีกอันหนึ่ง
ครบยัง
อีกอันหนึ่งดิ ใครอะ
อาหลีไปแล้ว
ลืมใครอะ แกย่านับเร็ว วันศุกร์สอบทิ้งเสียของนะจ๊ะนะคะ加油สู้ๆนะ认真学习认真抄写อ๋อใช่ของน้องสาวน้อย
สาวน้อย
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว มีแบบรวมรุ่น5แบบแพ็คใจผมอยู่สีส้มอะค่ะนี่สีส้ม มีนึกไม่ออกชอบแบบเวลากลุ่มหนูนับขาดใครคนหนึ่งบางทีลืมนับอลีวีลืมนับตัวเอง <laughs> ชอบลืมนับอะ จะบอกว่า ต้องแบบ很多练习很多超生词นะครับ คือทุกคนกว่าที่หนูจะแบบหนูไม่ได้เรียนเก่งเลยนะอันนี้จริงๆหนูควรฉลาดกว่านี้ด้วยซ้ำในเรื่องภาษาจีน <laughs> แต่ว่าคือหนูขี้เกียจแล้วแบบจริงๆแล้วว่าหนูต้องแบบ คัดเป็นเยอะกว่านี้จริงๆซึ่ง หนูแบบคัดแต่แบบว่าไม่บ่อยแต่ช่วงแรกๆที่แบบเรียนหนูคัดบ่อยมากลิงดิพี่ครูฟินมาก อวยพรอวยพรทุกคนหนูต้องไปแล้วนะเนี่ย อันนี้น้ำฉันปะนี่น้ำใครอะ
ไม่รู้อะ
ว้ายตายแล้วของใครเอ่ย ทุกคน กี่โมงแล้ววะว้าย
สี่ทุ่ม
ไม่เก่งเรื่องเรียนเก่งเรื่องรักนี่ใช่ขอบคุณของขวัญนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับ ค่าเทอมค่ะ <laughs> พูดจริงนะเนี่ยขอบคุณสำหรับค่าเทอมค่ะ ค่าเทอมนี่ทุกคนอย่ามองว่ามันเป็นการแบบปล้นมันคือการศึกษาเพราะหนูเอาเงินไปเรียนเพื่อเอามาเรียนแล้วมาสอนทุกคนนะ หนูเอามาสอนภาษาจีนทุกคนนะคะนี่คือทุกคนกำลังซื้อคอร์สอยู่นี่ลงทุนกับการศึกษาไม่มีทางผิดหวัง อวยพรวันเกิดก่อนไปดีกว่า Happy birthday to you ตึ้งตึ้ง Happy birthday to you ตึ้งตึ้งภาษาจีนด้วย祝你生日快乐祝你生日快乐 ดูมีเหตุผล Happy birthday นะคะพี่น้องขอให้มีความสุขมากๆเจอแต่เรื่องน่ารักตลอดทั้งปีเฮงๆปังๆรักจิวหลงจิวเจอแต่เรื่องน่ารักอย่างเช่นมาเจอเหล่าซื้อนี่ จบนี่ เขินเองจบมาเจอเหล่าซื้อเลย ชอบนะคะ Happy birthday นะคะ Happy birthday to you Happy birthday มันคือการลงทุนทุกคนมันคือการลงทุน Genius ได้เลขไปบอกเจแนวหรือยัง ถูกส่งกันเป็นนี่ทุกคนมันคือการลงทุนจริงๆหนูเอาไปจ่ายค่าเทอมเพื่อเอานี้มาสอนทุกคนในบทเรียน ทุกคำ <laughs> สั่งกันเป็นเหล่าซื้อ อยากเจอทุกคนแล้วคิดถึงทุกคนนี่หยุดหวีผมไม่ได้ <laughs> ค่าคอร์สสวยมากครับ ขอบคุณค่าคอร์สนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกิฟต์ของแบบ เหล่าคนหลายใจก็ตาม <laughs> นี่ วันนี้ขอภาษาจีนหนึ่งคำใช่วันนี้ต้องสอนภาษาจีนหนึ่งคำก่อนไป วันนี้สอนคำว่า อะไรดี คำว่าอะไรดีอะ <laughs> ไข่มุก spoil มา อ๋อคำนี้แล้วกว่า 心ที่แปลว่าหัวใจนะคะทุกคนอย่างเช่นทุกคนที่ชอบบอกว่ามีหนูในใจคนเดียวแบบ只有น้องจิว在我的心里คือ心里ก็คือในใจ แต่เช่นทุกคนมีใครในใจบ้างส่วนไม่ใช่หนูปึ้งมีน้องนานามีไข่มุกมีอาหลีอยู่ในใจมีน้ำมนต์อยู่ในใจทุกคนก็บอกว่าแบบมีน้องน้ำมนต์在我的心里นะคะ สอนทุกคนนำไปใช้นะคะ นี่ มีใครการเรียนมีค่าเทอมมาเจอคนเดียวเหมือนเดิมนะครับนี่ หลายใจใช่ไหมใช่ก็ต้องบอกว่ามี คนแบบใครบ้าง在你的心里นะคะ你是我的心里ครับ อีโมจิใบไม้ผีเสื้อ โลมาข้างข่าวเพชรนี่แต่เป็นคนเดียว <laughs> ซิลลี่นะคะรุ่น5มีจีคนเดียวค่ะแต่รุ่นอื่น10คนนี่น่ารักจริงๆกลัวจิวเหงาจริงๆทุกคนจะกลัวหนูเหงา หนูเห็นมีคนเอาไลฟ์หนูไป recap แล้วทุกคนก็ว่าแบบบอกว่า หนูต้องยอมรับให้ได้นะอะไรอย่างนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนหนูอาจจะต้องไปแล้ว BNK มีคนเดียวแต่มี CGM 20 คนค่ะ <laughs> สอนบัญชีช่องซินลี่นะขอบคุณของขวัญนะคะปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> หนูชอบ แวะปลาถ้วยปลอมนี่ ใน BNK ตามจิวคนเดียวนี่ <laughs> จิวจิวจิวหลายคน กีฬาสียังไม่รู้เลยว่าเล่นอะไร เดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะทุกคน ไปจริงละ ขอบคุณทุกของขวัญวันนี้นะคะแต่มันจะเป็นค่าเทอมของหนูเอง พูดจริงไม่จ้อจริง <laughs> บายบาย เดือนนี้หนูมาไลฟ์ทำอยู่นะหนูมีกำลังใจไลฟ์มาจากไหนก็ไม่รู้อะ <laughs> บายบายฝันดีนะ ไว้เจอกันเราจะเจอกับเขางานไหนเร็วสุดอะ เธอรู้ปะ ไม่มีแล้วปะ น่าจะมีแค่จับมือที่แบบชัวร์ปะ เจอกัน พักผ่อน take care เหมือนกันนะทุกคนดูแลตัวเอง มีอะไรก็ ติดแท็กมาคุยกันได้ ก็แอบดูแอบตามติดทุกคนอยู่เหมือนกันประหนึ่งทุกคนเป็นไอดอลอะ <laughs> ตามดูทุกคนเหมือนกัน บ๊ายบาย ฝันดีขอบคุณของขวัญทุกอันนะคะ ขอบคุณมากเลย กีฬาสี อ๋อใช่ เรามีกีฬาสีจะได้เจอเขา เจอกันกีฬาสีนะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย อุ๊บอิบ๊ายบาย